อ๋อฮะตอนนี้ก็ตีห้าแล้วนะฮะก็ได้เวลา เข้าไปด้านในแล้วนะ ก็ ลุยกันต่อครับ เดี๋ยวไป นั่งสับประงกด้านในต่อ
To Brunei, right?
Yeah.
Thailand okay tak? Thailand. Can I have the small version? Oh, this one you take it.
Oh,
Thank you.
thank you. Good morning. Welcome to Brunei นะฮะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะที่สนามบินอ่า Brunei International อะไรสักอย่างนี้ <laughs> ครับก็เดี๋ยวจุดต่อไปนะก็ผ่านตมนะครับ ก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะแล้วหลังจากนั้นก็ ขึ้นแท็กซี่นะฮะไปบ้านยายากันนะฮะ ก็เป็นคนที่เราจะไปพักด้วยนะ ก็สนามบินไม่ได้ใหญ่มากนะประเทศเล็กๆนะ แต่ว่าดูแล้วแบบเป็นประเทศที่รวย เย้ ผ่าน immigration มาเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้ก็อ่าเราก็ตรงไปเลยนะที่จุดขึ้นแท็กซี่นะ เราไม่จำเป็นต้องโรยกระเป๋านะ เพราะว่าเรามีกระเป๋าเดียวนะ นี่นี่นี่เรามีกระเป๋าเดียว โอเคฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวอ่าเราไปดูกันดีกว่าว่าขั้นตอนต่อจากนี้นะ จะยังไงต่อนะ ถึงจะถึงบ้านยายานะฮะ ตามเลยตามเลย ครับก็แลกเงินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ได้มาหนึ่งร้อยสามสิบอ่า ยู เอส เอ้ยไม่ใช่ดิหนึ่งร้อยสามสิบ ดอลลาร์บรูไนนะฮะ ที่นี่เขาใช้เงินอ่าสกุลของเขาเองนะ ก็คือเป็นดอลลาร์บรูไนนะฮะ ส่วน rate เนี่ยก็อ่าเปรียบเทียบเป็นเงินไทยก็ประมาณ ยี่สิบห้า บาทนะครับ ต่อ หนึ่ง ดอลลาร์นะ ก็ถือว่าค่าเงินของเขาเนี่ยแข็งทีเดียวนะครับ ก็เป็น rate อัตราเดียวกันนะฮะ รู้สึกกับสิงคโปร์นะฮะ ใกล้เคียงกันได้ได้กันนั่นแหละฮะ ก็ค่าครองชีพที่นี่ก็น่าจะแพงอะนะ เพราะว่าซิมเมื่อกี้ที่ไปถามดูราคาก็อ่ายี่สิบห้า ดอลลาร์นะ หรือประมาณ หกร้อย กว่าบาทนะครับ ดังนั้นอ่าประเทศนี้เราจะไม่ใช้ซิมนะ เพราะเราอยู่แค่ สาม วันนะ โอเค จากนี้ไปเดี๋ยวเราไปนั่งแท็กซี่กันดีกว่านะฮะ ไม่รู้ว่าจะโดนกี่บาทนะ เดี๋ยวแต่ยังไงก็ต้องนั่งอะนะ เพราะไม่รู้จะไปยังไงเหมือนกันนะ โอเคฮะ ลุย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 ก็ สรุปแท็กซี่ไม่ไหวนะ แท็กซี่แพงไปนะ ไปแค่ แปด กิโลเอง โดนไป สิบห้า สิบห้า เหรียญนะฮะ ก็ เรากลับไปขึ้นรถเมล์ดีกว่า แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน นี่ฮะก็หน้าตาตั๋วนะฮะ ตั๋วรถเมล์ก็จะประมาณนี้นะ ลักษณะในรถก็ประมาณนี้นะ โอเค ลุย ถูกดีนะ หนึ่งเหรียญ คือมันก็ไม่ถูกหรอกค่ารถเมล์ไม่ยี่สิบห้าบาท แต่ว่าพอเปรียบเทียบกับค่าแท็กซี่หกร้อยกว่าบาทนี่ก็ถูกไปเลยนะแต่คือเรานั่งเล่นแบบนั่งไปนั่งมาให้มันเปลืองตังค์สักสิบรอบก็สิบเหรียญนะ ก็ยังถูกกว่าค่าแท็กซี่สิบห้าเหรียญนะ แล้วคือไอ้สิบรอบนี้ให้มันรู้ไปว่าเราจะไม่ถึงบ้านเพื่อนนะฮะของฮาบิบนะฮะ ฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวเรานั่งชมวิวไปก่อนแล้วกัน โอเคฮะ ตอนนี้ก็มาลงอยู่ที่ bus terminal นะฮะ อยู่ในใจกลางของอ่าบันดาเสรีนะฮะ แต่ว่าอ่าผมคิดว่าเรายังไม่ต้องเที่ยวก่อนดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนจะรอนะ เราไปตรงกาดองก่อนแล้วกัน แล้วก็เข้าไปหาเขาก่อนนะ เพราะว่าดูแล้วไม่น่าจะยากนะ แล้วเมืองมันไม่ใหญ่นะ ห่างไม่กี่กิโลนะ คิดว่าน่าจะเก็บจริงจังนะ วันเดียวก็หมดนะ ดังนั้นเดี๋ยวเพื่อแม่เพื่อนเป็นห่วงนะ เราเข้าไปหาเพื่อนที่บ้านก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นค่อยว่ากัน ไม่แน่เย็นๆอาจจะออกมาใหม่นะ นะก็ตอนนี้นะบอลก็มาอยู่ในรถบัสนะสาย number one นะศูนย์หนึ่งนะครับ เพื่อที่จะไปกาดองนะ ก็ค่ารถก็หนึ่งอ่าริงกิตเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่หนึ่งริงกิตหนึ่งดอลลาร์นะฮะก็ เท่ากันหมดนะ ผมคิดว่าทุกสายก็คงเหมือนกันหมดนะ ก็เป็นว่าเดี๋ยวนั่งไม่นานนะ เช็คระยะทางจากนี้น่าจะประมาณสิบกิโลสิบเอ็ดกิโล แต่ว่าเดี๋ยวเราคงต้องมีเดินบ้างอะส่วนจะเดินไกลหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวดูอีกทีโอเค โอเคฮะ ตอนนี้เราก็ มาลงอยู่หน้าห้างนะฮะเดอะมอลล์อะไรสักอย่างนี่แหละฮะ ก็อ่าคือผมไม่ไม่แน่ใจนะว่ารถสายหนึ่งคันนี้ จะไปจอดที่ไหนนะ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน คือไม่รู้ว่าเขาจะแบบไปจอดอ่าตรงไหนนะไกลหรือเปล่านะ แต่ว่าจากตรงนี้ฮะเดินไปประมาณกิโลครึ่งนะครับ ดังนั้นเอาชัวร์ดีกว่า <laughs> เพราะเห็นเขาก็จอดนานเหลือเกินนะน่าจะป้ายสุดท้ายของเขาอะฮะ <laughs> ก็เดี๋ยวเราเดินไปฮะ ประมาณกิโลครึ่งไม่ไกลแล้วฮะ เนี่ยห้างของบรูไน ก็ถือว่าโอเคนะ ประเทศเล็กๆ แต่ก็มีห้างที่ดูมาตรฐานนี้ฮะ อ่ะนะ ไปกันต่อเรา โอเคฮะ ตอนนี้เราก็มาถึงตึกที่สหายเราอยู่แล้วนะ ก็เนี่ยฮะอ่าอามินาอาลิฟ restaurant นะฮะ แต่ว่า เข้าทางไหนวะ <laughs> ไปฮะ ไปดูกัน ก็บรรยากาศข้างในร้านอาหารนะ ก็จะอะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรารอเราบอกเขาแล้วเรามาหายายานะเขาไปตามมาให้ ฮะ ยายายา อ่ะยาดาลีไปได้ยา อ่า ไอโช โอเคฮะ เดี๋ยวยังไงเรากันนะ
แล้วมากับอะไร
อ่านั่งรถเมล์ไปลงอ่าบรรดาแล้วก็ต่อบรรดามาลงเดอะมอลล์แล้วเดินมาอีกทีประหยัดดีแท็กซี่มันสิบห้าริงกิตอันนี้ยายานะก็เดี๋ยวเราจะพักกับยายาสองคืนนะ
ใช่ เออเดี๋ยวเรา ทำกับข้าวอะไรกินกันละ
โอ้ยจริงๆไม่ได้ซีเรียสฮะ ยังไงก็ได้
ไม่ไม่ต้องกินข้าว
คือตรงนี้เป็นร้านอาหารนะยายาก็บอกเออให้กินข้าวกันนะก็เดี๋ยวว่ากันนะ ตามนั้นฮะมื้อนี้เป็นมื้อแรกในประเทศบรูไนนะฮะซึ่งตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ร้านอาหารที่ยายานะเพื่อนของฮาบิบเป็นคนทำงานอยู่นะ คือเขาไม่ เป็นลูกจ้างเหมือนกันนะเท่าเท่าที่รู้นะเขาไม่ได้น่าจะใช่เจ้าของนะฮะแต่ว่ากลายเป็นว่าคือต้อนรับดีมากอ่ะคือแบบมาถึงนะพนักงานที่นี่ก็ใจดีนะเข้ามาทักทายนู่นนี่นั่นนะส่วนใหญ่ก็เป็นอ่าพนักงานที่แบบอ่าจากต่างชาติทั้งนั้นนะส่วนใหญ่ก็จากอินโดบ้างศรีลังกาก็มีนะส่วนยายาเราก็จากไทยนะครับแล้วก็นี่ก็คือมื้อแรกนะเขาเสิร์ฟข้าวมาแบบเป็นเซตเต็มเซตอย่างนี้เลยนะ คือมีข้าวสวยนะฮะแล้วก็อันนี้มีซุปนะซุปเนื้อนะฮะ นี่ฮะ อืมหอมฉุยเลยนะฮะ แล้วก็อันนี้นะฮะน้ำพริกผักจัดมาให้แบบเต็มเซตอ่ะ คือเป็นอาหารมุสลิมนะร้านเป็นร้านมุสลิมนะฮะ แต่ว่าอ่าไม่แน่ใจว่าออกแนวชาติไหนนะ ก็เอาเป็นว่าตามนั้นแล้วชาติไหนก็เราก็กินกินมันทั้งนั้นแหละ แล้วดูดิแบบเฮ้ยคือคืออย่างกับเราเป็นลูกค้าแล้วแบบจัดมาแบบเต็มมากนะฮะนี่คือแบบเนี้ยเนื้อชิ้นใหญ่มากนะแล้วมีมีเยอะมากนะมีหลายชิ้นนะประมาณด้วยสายตาเนี่ย คือมีอยู่สี่ชิ้นใหญ่เลยนะฮะ ร้อนๆรสชาติเขาเข้มข้นดีนะซึ่งปกติอย่างที่เรารู้ๆกันนะซุปเนื้อบ้านเรานี่จะราคาแพงมากนะแล้วอย่างประเทศบรูไนนี่ค่าครองชีพสูงมากขนาดค่ารถเมล์นะฮะนั่งไปแค่แปดกิโลนะยังตั้งยี่สิบห้าบาทนะเหรียญนึงอ่ะหนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญของที่เนี่ยนะฮะ คือแบบแพงมาก แล้วฉะนั้นค่าอาหารนี่ก็คือไม่ต้องห่วงนะครับ มื้อถูกๆเท่าที่ผมดูนะก็น่าจะเหยียบเหยียบร้อยอะนะฮะ แต่ว่ามื้อนี้ผมว่าผมน่าจะประมาณร้อยกว่าบาทหรือสองร้อยไม่รู้ <laughs> คือกล่าวว่าแค่แบบ ยายาเขาอนุเคราะห์ ที่ให้เราซุกหัวนอนนี่แบบ ก็ถือว่าบุญแล้วนะเราจะได้ไม่ต้องไปไปเปลืองเงินค่าที่พักนะครับ เพราะว่าโรงแรมขั้นต่ำที่เนี่ยเริ่มต้นที่หกเจ็ดร้อยบาท โอเคฮะเอาเป็นว่าทานต่อแล้วกันแล้วเดี๋ยว มาดูกันว่าจะยังไงต่อนะฮะ บรรยากาศ
ให้ยกเลิกเช่าโรงแรมเลย
อ่าอ่าแล้วก็พามานอนฟรีๆดีกว่านะ
นอนเช่าเออฟรีๆดีกว่า
อันนี้แบร์นอนคนเดียวเหรอที่นี่
คนเดียว
อ๋อ นี่ก็อยู่นะแบร์ที่คนจังหวัดที่ไหนอ่าปัตตานีใช่ไหมอ๋อโอเคเพราะอีกคนนราธิวาสนะปัตตานี
ปัตตานี อ่า
คนมีคนไทยสองคนเหรอ
หลายคนมีสองคน
อ๋อตรงนี้ตรงนี้ก็คือที่อยู่สองคน
อ่าเดี๋ยวคืนนี้ได้เจอกันเมื่อคืนก็มาหลายคนเราติดแล้วว่าพูดถึงที่เก่า
อ๋อ คืนนี้นะเดี๋ยวเราก็จะนอนห้องที่นี่นะนอนกับแบร์ยายีนะนอนสองคนนะเพราะว่าแบร์เขาก็อยู่คนเดียวนะแล้วก็เป็นเหมือนกับบ้านต้อนรับคนไทยนะใครไปใครมาก็แบร์ไม่ยอมนะก็ต้องมานอนบ้านแบร์ ก็ประมาณนี้แต่ว่าเห็นไหมได้ยินเสียงไหมตอนนี้ฝนตกนะน่าจะตกหนักด้วยนะครับเราก็ไม่ซีเรียสนะเพราะว่าบรูไนนี่ผมคิดว่าถ้าเที่ยวเอาแบบจริงๆจังๆเลยนะวันเดียวก็น่าจะทั่วนะหลักๆกันนะพวกมัสยิดพวกอ่าวังอะไรต่างๆนะแต่ดังนั้นเราก็เลยเอาเป็นว่าอ่าไม่รีบถ้าหากตอนเย็นฝนหยุดเราก็ค่อยออกแต่ว่าถ้าไม่หยุดพรุ่งนี้ยังไงมันก็ต้องมีสักช่วงนะให้เราออกไปถ่ายรูปนะก็เอาเป็นว่าตามนั้นวันนี้ก็พักผ่อนกันไปนะชาร์จแบตกันไปแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะโอเคฮะ
ได้หลับไหมครับ
ฮะ อะไรนะ
ได้หลับไหม
เออก็พอนอนได้สักพักนึงฮะเดี๋ยวมันแดดร่มลมตกพอดีแล้วเดี๋ยวผมไปสำรวจ ในเมืองก่อนเดี๋ยวค่ำๆมานะ
ไปเราจะไปยังไง
แล้วนี่ทำอะไรซักผ้าฮะ
ไม่แค่
ชื่อชื่อแบรนด์แบรนด์อะไรเนี่ย
ชื่อสัน
อ๋อคุณซันนะนี่นี่คุณซันคุณซัน <laughs> เปิดอ่านไว้ตลอดนะเดี๋ยวมานะฮะเจอกันตอนเย็นนะคนไทยเหมือนกันนะคนนราธิวาสใช่ไหมฮะ
ครับครับ ครับคุณนราธิวาส
อ่าเนี่ยฮะก็อยู่ๆกันอบอุ่นดีฮะที่นี่ฮะ ก็ตอนนี้คือคิดว่าฝนจะตกนะตอนแรกเห็นมีเมฆแต่ว่ามันก็ไม่ตกนะเราก็อุตส่าห์นอนรอนะให้มันตกให้มันเต็มที่ก่อนนะ ก็ไม่ตกสักทีนะเราก็ไปเดินเล่นในตัวเมืองแล้วกันนะเผื่อว่าจะได้ถ่ายรูปยามค่ำคืนนะเดี๋ยวเย็นนี้เจอกันนะครับผม
ครับ
ฝากบอกใบยาด้วยแต่เมื่อกี้ผมแท็กไปบอกแกแล้ว โอเคฮะก็นี่ฮะอยู่ชั้นสามนะฮะไม่ไกลนะ ก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าไป บรูไน เนี่ยมาถึงตั้งหลายชั่วโมงแล้ว มัวแต่นอนขี้เกียจอยู่นะ โอเคฮะไปกัน บันดับ ก็ตอนนี้นะฮะมาลงที่ใจกลางเมืองนะ แต่โหแบบ นอนเล่นอยู่ที่บ้าน ทั้งวันนะฝนไม่ตกมันดันมาตกตอนที่เราออกมาเที่ยวเนี่ย ก็ อันนะไม่เป็นไรนะก็มันตกได้ก็หยุดได้นะ หวังว่ามันคงจะตกไม่นานนะ <laughs> เดี๋ยวลองไปเดินดูแถวนี้ดูนะฮะว่ามีอะไรนี่ก็คือมาจอดอยู่ตรงกลางเมืองนะฮะซึ่งจริงๆแล้วแหล่งท่องเที่ยวอะไรมันก็วนๆกันอยู่แถวนี้แหละฮะไม่ไกลมาก เดี๋ยวไปเดินดูกันนะ หลบหลบฝนไปพังนะ ตายแล้วนะฮะก็ มาถึง <laughs> มาถึง อ่าเสียตังค์มาเหรียญหนึ่งนะฮะมาถึงบรรดาก็ต้องตัดสินใจรีบนั่งกลับดีกว่านะเพราะว่าอ่ามาแล้วแบบผมก็มาเช็คดูนะว่าเอ้ยเออเรามาแล้วขากลับเราจะกลับยังไงนะปรากฏว่า ไอ้ตรงท่ารถเนี่ยรถไม่มีเลยนะฮะก็เลยถามคนท้องถิ่นก็บอกว่าที่เนี่ยหกโมงเย็นรถมันก็หมดแล้วนะสายหนึ่งสายอะไรก็หมดแล้วนะคือแบบที่สถานีรถบัสมันก็โล่งเลยนะฮะ อ่าก็เลยกลายเป็นว่า ถ้าเราอยู่ดึกเนี่ยเราก็จะต้องนั่งแท็กซี่กลับ ซึ่งแท็กซี่แพงมากนะฮะ ก็เลยตัดสินใจว่าคงไม่ไม่ทงไม่ถ่ายอะไรไปละกลับเลยดีกว่านะ ยอมเสียสองเหรียญนะดีกว่าต้องนั่งแท็กซี่กลับนะ ไปไปมาๆก็อาจจะโดนไปสิบกว่าเหรียญนะ ดังนั้นก็เอาเป็นว่าวันนี้ฟาวแล้วกันนะ <laughs> โอเคแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันพรุ่งนี้นะ กลับกลับกลับมายังไม่ทันทำอะไรเลยต้องกลับแล้ว โอเคนะฮะก็ ฝนตกหน่อยๆนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย เปียกไหมเปียกไหมโดนฝนไหม ก็โอเคนะฮะ ไม่เท่าไหร่นะยังพอเดินได้อยู่นะฝนตกแดดออกหน่อยๆ นะฮะแต่นกกระจอกไม่จิบลัง <laughs> ก็แห้วแห้วแห้วเอาเป็นว่าหนึ่งชั่วโมงนะออกไปแล้วก็กลับมาที่เดิมนะนี่เลี้ยวไปนิดนึงก็เป็นเดอะมอลล์นู่นๆมีสายรุ้งด้วยฮะ ก็เอาเป็นว่า ไม่เป็นไรนะอย่างน้อยเราก็ได้รู้นะว่าประเทศบรูไนมันก็ประมาณนี้นะถ้าหากค่ำแล้วก็ไปไหนไม่ได้นะพรุ่งนี้ออกไปแค่แบบสองสามสี่ชั่วโมงก็คงครบ <laughs> คือเราเอาคร่าวๆนะเอาที่หลักๆนะส่วนในพวก ชายหาดชายทะเลหรืออะไรที่มันอยู่นอกๆเนี้ยไม่ต้องไปก็ได้ ไอประเทศอื่นที่เราไปมานะหรือที่อื่นหรือประเทศไทยเนี่ยมันก็สวยกว่าอยู่แล้วนะ เราก็เอาแค่เมนหลักก็พอนะให้ ได้พูดว่าเรามาถึงแล้วนะเราไม่ต้องเจาะลึกนะ ใครอยากเจาะลึกก็ตามสบายนะหาข้อมูลเอาเองแล้วกัน <laughs> เราเที่ยวตามใจนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวข้ามถนนไปแล้วก็เดินไปอีกประมาณสักอ่าแปดร้อยเมตรนะก็จะถึงนะ ผมไปอย่าลืมการ <laughs> อ่าฮะตอนนี้ก็กลับมาที่บ้านแล้วนะฮะก็ อ่า ไป ยาชวนไปเดินเล่นแถวนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าแถวนี้มีอะไรให้ชมบ้างนะ โอ้โหนี่ถูกละอองฝนนี่เขาบอกป่วยง่ายนะแบ เนี่ยแบแกไม่ค่อยสบายอยู่ด้วยนะเนี่ยยังอุตส่าห์พาเรามาทัวร์นะ
ใช่ว่างๆนี่คือ ยา
โหนี่แบร์เขาพามาเที่ยวซูเปอร์มาร์เก็ตนะ <laughs> โหใหญ่ใช้ได้เลยนะมันดูที่นี่เหมือนข้างนอกเหมือนมันเป็นแค่หมู่บ้านธรรมดานะฮะมันดูแล้วก็มันก็ ดูจากแผนที่มันก็มีอยู่ไม่กี่บล็อกไม่กี่หลังนะ ก็ประมาณการก็น่าจะสักประมาณ น่าจะสักร้อยหนึ่งได้มั้ง ร้อยตึกร้อยหลังอะนะ แต่ก็ดูดิแบบคือข้างในมีร้านอาหารย่านนี้นะมีร้านอาหารเป็นย่านธุรกิจแล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตเขาก็ใหญ่มากทีเดียวเลยนะฮะ
จะดื่มน้ำอะไร
โอ้ยผมเอาน้ำเปล่าครับแบร์ผมปกติผมกินน้ำเปล่า
ไม่น้ำเปล่าก็น้ำเปล่าแล้วก็น้ำอะไรอ่ะ
ใช่ผมปกติผมกินน้ำเปล่าผมไม่ค่อยกินน้ำอัดลมไม่ค่อยกินกาแฟไม่ค่อยกินอะไรเท่าไหร่ จริงๆอันนี้คือปกติผมก็เป็นแบบนี้แหละผมจะมือเปล่าเป็นหลักนี่ซัดกาแฟไปเมื่อตอนเที่ยงนี่ใจยังสั่นตุบๆๆๆอยู่เลยเห็นว่าทำมาแล้วไงปฏิเสธไม่ทัน นี่แบร์จะซื้อนู่นซื้อนี่ไปกินเลี้ยงกันนะแต่ว่าปกติเราก็ไม่ค่อยเอาอะไรอยู่แล้ว เดี๋ยวดูดีกว่าว่าเราซื้ออะไรไปหารกับแบร์ก็ได้บ้างนะ <laughs> ป๋านะป๋านะโอ้เขากล่าวว่ามานี่คือจะเลี้ยงไม่อั้นนะนี่คือไม่รู้จักกันมาก่อนนะโอ้โหผมว่านี่ถ้ารู้จักกันนี่ได้เหมาปิดซูเปอร์มาร์เก็ตแน่นอน นี่คือขนมที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนี่นะคือแบบราคาไม่ไม่แพงนะตอนแรกไอ้ข้างหน้านั้นก็ถือว่าแพงอยู่แต่ว่าบางอย่างก็อ่าถูกกว่าไทยด้วยซ้ำนะเพราะว่า อ่าออฟฟิงเกอร์ฟิงเกอร์นี่ก็พอๆกับไทยนะ สองจุดสอง ใช่ไหมก็ประมาณอ่าหกสิบบาทนะที่ไทยก็ประมาณนี้แหละสี่สิบหกห้าสิบบาทพอๆกันแล้วครับ ขนมห่อเล็กๆนี่ก็เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสักสิบเก้าบาทยี่สิบบาท ก็โอเคฮะไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ตอนนี้เริ่มไม่สงสัยแล้วว่าทำไมเลแพงนะเพราะว่าเหมือนกับว่าอ่าราคาอ้างอิงก็คือทั่วโลกนะไปดูที่สิงคโปร์ที่มาเลนะราคาขนมกรุบกรอบที่แบบห่อเท่าๆกันนะก็พอๆกับที่ไทยกันนะครับ นี่คือไปไปมาๆเนี่ยแบร์ก็กล่าวว่าซื้อมาให้ผมกินนะเนี่ย <laughs> คือให้เราก็บอกไม่เอาไม่เอานะเกรงใจเพราะว่าคือปกติก็ติดตามมาก็รู้ครับผมเรื่องกินนี่ผมไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะก็คือกินกะอิ่มนะ คือเกรงใจแกด้วยไม่ใช่ไหมเราเงินทองหามายากนะกว่าจะลำบากแต่ว่าใจพี่แกแบบสุดยอดอ่ะคือแขกมานี่คือต้องเลี้ยงต้อนรับเต็มที่นะถึงแม้เพิ่งเคยเจอกันเนี่ย นับถือนับถือ ก็ขอบคุณมากนะ แล้วก็เนี่ยนั่งเล่นอยู่ดีๆนะอยู่ๆแบร์ก็ เนี่ยเอาของมาให้กินนะเอาข้าวมาให้กินนะคือนี่นึกว่าเป็นพ่อเลย <laughs> พ่อลูกที่พลัดพรากจากกันมานานนะพอมาถึงโอ้โหเลี้ยงดูปูเสืออย่างนี้นะคือผมก็ไม่ใช่ว่าจะหิวนะตอนแรกนี่ก็เอากับข้าวมาให้เอาข้าวผัดมาให้ว่าเกรงใจแล้วนะคือไอ้ของที่ซื้อมาเราก็ว่าจะไม่กินนะแกไม่ยอมนะแกไปแกจะไปใส่แก้วให้นะเราก็เลยต้องไปแย่งมาใส่เองนะเราก็เนี่ยขนขนมมาให้อีกนะแต่ว่านี่เดี๋ยวไว้ก่อนนะผลมะม่วงผลไม้นะ กินดีอยู่ดีเหลือเกินนะลุงนี้จองตั๋วมาสักเจ็ดวันแปดวัน <laughs> โอเคฮะเอาเป็นว่าไหนเขายกมาให้แล้วเราก็ดีกว่าตั้งให้มันเย็นนะ แบบไม่ต้องเอาอะไรมาผมกินแล้วนะเดี๋ยวก็
กินกิน
อ่าโอเคเนี่ยตามตามนั้นแล้วสุดยอดเดี๋ยวผมปิดเองเดี๋ยวผมปิดเอง ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็กินแล้วกันนะไหนๆเขาก็ยกมาให้แล้วนะเราก็จะได้แบบเออไม่ไม่ปล่อยให้มันแห้งมันชืดไปนะ ก็ข้าวผัดนะมะนาว โอเคฮะสุดยอดมากฮะยอมยอมยอมผมว่าได้อ้วนกับบรูไนนี่แหละดีว่าจองมาแค่สามวันนะ โอเคฮะทานข้าวกันดีกว่านะก็ข้าวผัดไข่ดาว
Vậy chứ lớn này.
Turun turun. Besar kan.
ครับก็ตอนนี้นะฮะกำลัง กินมื้อค่ำนะฮะเนี่ยร่วมกับอ่าเบซีนะซีบายินะฮะแล้วก็คนนี้คนอ่าสำคัญนะบายานะฮะ <laughs> ก็ มื้อนี้ เรากุ๊กทั้งหลายนะซึ่งทุกคนเป็นอ่าเป็นเป็นเป็นกุ๊กใช่ไหมเป็นเชฟใช่ไหมที่นี่นะเนี่ยเขาก็ปิ้งบาร์บีคิวนะครับก็มี อันนี้นะฮะอ่า ปูอัดนะแล้วก็มีไก่นะฮะแล้วก็อันนี้ไฮไฮไลท์ไฮไลท์
หมึกย่าง
แม่งโคตรใหญ่อะดูดิ ใหญ่มากอะหมึกย่างอะ โอ้โหแบบนี่แบบแซ่บมากนะแบบเนี่ยปิ้งบาร์บีคิวมาทานด้วยกันแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดเมื่อกี้ชิมแล้วนะรสเด็ดมากนะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะของการเดินทางนะที่แบบไปไปมาๆนะจากการเที่ยวคนเดียวนะก็กลายเป็นว่ามานั่งรวมกลุ่มกับอ่าคนแปลกหน้าที่ตอนนี้ก็กลายมาเป็นเพื่อนกลายมาเป็นพี่น้องกลายมาเป็นมิตรสหายกันนะแล้วก็ที่สำคัญ <laughs> คือแบบเฮ้ยอย่างกับเลี้ยงเลี้ยงต้อนรับอ่าญาติพี่น้องหรือว่า รุ่นน้องนะฮะที่อยู่ๆแบบเฮ้ยระหกระเหเร่ร่อนมาหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ก็โผล่มานะ ก็เป็นว่าเดี๋ยวยังไงขอไปแจมร่วมวงกับเขาก่อนแล้วกันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะกินเผื่อนะโอเคฮะสำหรับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะสำหรับประเทศบรูไนนะไม่ได้ไปเที่ยวไหนเดี๋ยวค่อยไปเที่ยวกันพรุ่งนี้นะวันนี้ฝนตกนะวันนี้ก็เน้นกินเป็นหลักนะมื้อนี้เป็นมื้อที่สี่ของวันนี้ <laughs> ตั้งแต่เดินทางมาน่าจะเป็นวันแรกที่ได้กินสี่มื้อต่อวันนะฮะโอเคฮะบ๊ายบายฮะราตรีสวัสดิ์เจอกันอีกทีพรุ่งนี้ฮะ แซ่บมาก